สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะทีเนี้ยเราเรียนบทที่ 1 ผ่านไปแล้วเนาะเราก็มาเริ่มกันในบทที่2นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่2ก็คือเรื่องการประกอบอาหารนะการประกอบอาหารคืออะไร การประกอบอาหารเนี่ยก็คือหมายถึงการวิธีการต่างๆ ที่เราจัดเตรียมอาหารทั้งอาหารสดอาหารแห้ง แล้วก็เครื่องปรุงรสนะ เพื่อที่จะสะดวกและก็รวดเร็วในการประกอบอาหารนะคะ ไป ทีเนี้ยนักเรียนเนี่ยมีวิธีการเลือกวัตถุดิบ ในการประกอบอาหารอย่างไรบ้างซึ่งวัตถุดิบในที่เราจะนำมาประกอบอาหารเนี่ย มันก็จะต้องเลือกที่แบบอะไรลูกสดใหม่ใช่ไหมคะ แล้วก็มีความสะอาด มีความปลอดภัยเพราะมันจะทำให้อาหารเนี่ยดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เพื่อสุขอนามัยที่ดีของนักเรียนถ้าเป็นอาหารแห้งก็ควรจะดูวันหมดอายุอะไรอย่างนี้ ถ้าหมดอายุแล้วก็ไม่ควรรับประทานนะคะ เราไปดูเรื่องแรกกันเลย การเลือกซื้อผักแล้วก็ผลไม้นะคะ ผักแล้วผลไม้เนี่ยควรเลือกซื้อยังไงก็ควรเลือกซื้อที่สดใหม่นะ ไม่มีรอยช้ำ ไม่เหี่ยวนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีในท้องถิ่นหรือก็คือตามฤดูกาลของมันนั่นเองนะ เพราะผักผลไม้เนี่ยมันก็ผักที่ตามฤดูกาลเนี่ยมันจะได้ไม่มีราคาแพงนะคะ ไปดูสิ่งแรกกันเลยลูกวิธีการเลือกผักกาดขาวผักกาดขาวต้องเป็นเนื้อแน่นนะ มีน้ำหนักมากไม่มีรอยช้ำหรือเหี่ยว ใบสีเขียวอ่อนไม่แก่จัดนะคะ ต่อไปเป็นแตงกวาแตงกวาก็ต้องมีสีเขียวสดใส ผิวไม่ขรุขระ ผลมีลักษณะตรงกลาง กลม ผลมีลักษณะตรงแล้วก็กลมนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นผักบุ้งผักบุ้งต้องเลือกต้นที่อวบๆไม่อ่อนนะ เพราะว่ามันจะบ่งบอกถึงว่าผักบุ้งเนี่ยสดอยู่นะคะ มีใบและยอดติดอยู่นะคะ ใบมีสีเขียวไม่มีรอยช้ำต่อไปเป็นการเลือกส้มเขียวหวาน ควรเลือกผลที่กลมแป้นนะ มีเปลือกบาง ไม่มีรอยช้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นการเลือกซื้อเนื้อสัตว์นะ เนื้อแน่นอนเลยว่ารองลงมาจากผักเนี่ยเราก็จะบริโภคเนื้อสัตว์ เป็นหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นมันก็จะแบ่งออกเป็นสองชนิดใช่ไหมลูกเป็นสัตว์บกกับสัตว์น้ำใช่ไหมคะอย่างกลางๆที่เรารับประทานกันอยู่ก็จะเป็นเนื้อไก่ใช่ไหมลูกเนื้อไก่เนี่ยจะเป็นแบบแทบจะเป็นอาหารที่แบบบริโภคหลักอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งแหละมีราคาถูกเนาะแล้วก็จะเป็นเนื้อวัวใช่ไหมคะ ต่อไป เราไปดูสัตว์บกกันก่อนเลยเนื้อไก่นะคะเราก็ต้องเลือกเนื้อที่มันมีลายสีชมพูอ่อนไม่มีเลือดไหลซึมสีไม่ซีดนะคะ เพราะ มันจะถ้านอกเหนือจากนี้มันก็จะแบบบ่งบอกว่ามันยังไม่สดนะมันไม่สะอาดนะอะไรอย่างนี้นะคะส่วนเนื้อวัว ก็จะคือไม่มีสีแดงสดนะไม่เขียวคล้ำ มีไข มันมีสีเหลืองนะคะ ไม่มีเม็ดสาคู เม็ดสาคูเนี่ยมันก็จะเป็นเม็ดขาวๆนะซึ่งเม็ดสาคูตัวนั้นมันจะเป็นไข่พยาธินั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นสัตว์น้ำสัตว์น้ำก็จะมีกุ้งหอยปูปลาใช่ไหมคะสัตว์ที่มันอาศัยอยู่ในน้ำนั่นเองนะคะซึ่งเวลาเขานำมาขายเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นตัวเป็นๆบางทีก็อาจจะตายแล้วอย่างนี้นะ ซึ่งเรามาดูการเลือกดูหอย หอยเนี่ยเป็นหอยแครงใช่ไหมลูกปากปิดสนิทหรือหุบลงทันทีเวลาที่เราสัมผัส มันจะหุบลงเวลาเราเอาไปจิ้มมันก็จะหุบลงเข้าไปในทันเข้าไปในเขาเรียกว่าอะไร กาบหรืออะไรของมันทันที นั่นจะแสดงว่าหอยเนี่ยมันยังสดมันอยู่ในสภาพที่ดีนะคะ ตัวหอยไม่ขาดถ้าตัวหอยขาดไว้ยังไงก็แสดงว่าหอยมันตายแล้วนะคะต่อไปเป็นปลามีหนังมันมีตาใสมีเหงือกแดงแล้วก็ท้องไม่แตก ปลาเนี่ยบางทีก็จะเป็นปลาเป็นแล้วก็บางทีก็อาจจะเป็นปลาตายถ้าการเลือกปลาตายนักเรียนก็ต้องดูตามันดวงตาถ้าตาใสแป๋วใส สีใสๆไม่ขาวขุ่น อันนั้นจะเป็นปลาที่เพิ่งตายหรือตายได้ไม่นานแต่ถ้าเป็นปลาที่ขาวขุ่นมันก็จะเป็นแบบปลาที่ตายนานแล้วอาจจะแบบตายค้างคืนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปเป็นการเลือกซื้อกุ้ง กุ้งเนี่ยควรเลือกหัวที่ติดแน่นอยู่กับลำตัวนะคะเพราะถ้าเวลาเราจับแล้วหัวกับลำตัวมันหลุดออกจากกันนั่นแสดงว่ากุ้งที่เราซื้อมาเนี่ยมันใกล้จะเน่าแล้วนะลูกนะ ดังนั้นเราไม่ควรซื้อนะคะ มันกุ้งมีสีแดงนะต่อไปเป็นการเลือกซื้อปู ควรเลือก ตัวที่หนัก เนื้อแน่นนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นแน่นอนแหละ ถ้ามีกลิ่นเหม็นก็แสดงว่า ปูเนี่ยตายมานานแล้วนะคะ ไม่เหมาะกับการนำมาประกอบอาหาร เพราะมันอาจจะทำให้เราเนี่ยท้องเสียได้นะลูกนะ ต่อไปเป็นการเลือกซื้ออาหารแห้ง อาหารแห้งเนี่ยก็คืออาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูปอย่างเช่นอะไร เช่นการอบการตากการดอง เพื่อให้เก็บไว้นานมากกว่าอาหารสดนั่นเองอย่างเช่นพริกแห้ง กะหล่ำดอง ผักกาดดอง หน่อไม้ดอง อะไรอีกอ่ะ เป็นปลาตากแห้งหมึกตากแห้ง อะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็จะผ่านกระบวนการปลากระป๋องก็ใช่ ซึ่งมันจะผ่านกระบวนการมาแล้วซึ่งมันจะทำให้อายุการใช้งานของมันเนี่ยเขาก็จะมีอายุบอกอยู่ตรงท้ายกระป๋องถ้าเป็นของสดแบบเนี้ยเราก็อาจจะดู ดูวิธีการเลือกดูมาดูตัวอย่าง การเลือกซื้ออะไรลูก ปลากระป๋องนะปลากระป๋องเนี่ย บรรจุภาชนะฝามันต้องปิดแบบมิดชิดไม่บุบไม่เบี้ยวนะคะ มีเครื่องหมายอย.อะไรบอกวันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็วันเดือนปีที่หมดอายุที่สำคัญเลยเราต้องดูวันเดือนปีที่หมดอายุนะคะลูก เพราะว่าถ้าเรากินของที่มันหมดอายุมันก็จะอาจจะทำให้เราท้องเสียได้ เนาะทีนี้การเลือกซื้ออาหารแห้งก็คือควรเลือกพริกกระเทียมเนี่ยที่แห้งสนิทนะคะไม่มีแมลงกัดแทะเนาะ มันก็จะทำให้ ดูสดขึ้นนะคะไม่มีเชื้อรา ต่อไปเป็นตัวอย่างเครื่องปรุงรสเครื่องปรุงรสก็คืออะไรเครื่องปรุงรสก็คือเครื่องที่เรานำมาประกอบอาหารอย่างเช่นน้ำปลามะนาวพวกพริกไทย น้ำตาลปี๊บอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยเขาเรียกว่าเครื่องปรุงรสมันก็จะทำให้มันมีรสชาติเพิ่มยิ่งขึ้นอาจจะมีรสชาติเค็มมีรสชาติหวานมีรสชาติเปรี้ยวอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ เครื่องปรุงรสเนี่ยที่ใช้ในการประกอบอาหารเนี่ยก็จะมีเช่นอะไรที่ให้รสเปรี้ยวก็จะเป็นอะไรคะมีน้ำมะขามเปียกน้ำมะนาวแล้วก็น้ำส้มสายชูนะ ส่วนให้รสเค็มก็จะเป็นเกลือน้ำปลาซอสถั่วเหลืองซีอิ๊วขาวเต้าเจี้ยวแล้วก็ซอสหอยนางรมรสหวานก็จะเป็นน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บนะคะ ต่อไปเป็นเครื่องเทศเครื่องเทศเนี่ยเราจะใช้สำหรับแบบ ทำอย่างอบเชยอบเชยแล้วก็อาจจะไปทำแบบพวกพะโล้อะไรเงี้ยเป็นเครื่องที่มันจะทำให้กลิ่นมีกลิ่นนะคะประมาณนั้นก้านพลูพริกไทยก็จะช่วยให้อาหารเนี่ยมันมีกลิ่นหอมนะคะ ต่อไป การใช้อุปกรณ์และภาชนะที่เหมาะสมในการประกอบอาหารนะหรือใส่อาหารนะซึ่งมันจะทำให้เราประกอบอาหารได้สะดวกปลอดภัยแล้วก็ประหยัดเวลาซึ่งเวลาเราเลือกใช้อุปกรณ์เนี่ยเราต้องเลือกให้มันถูก กับสิ่งที่เราจะทำอย่างเช่นเราจะเจียวไข่เราไปตั้งหม้อได้ไหมคะ เราต้องตั้งอะไรถ้าเราจะเจียวไข่เราต้องตั้งกระทะใช่ไหมเราต้องเจียวไข่ใส่กระทะใช่ไหมทีนี้เราจะใช้อะไรพริกเราจะใช้ทัพพีพริกได้ไหมได้แต่มันอาจจะทำให้ไข่เราเละ ดังนั้นเราต้องใช้อะไรทัพพีอะไรอย่างเงี้ย เอาไปเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเตรียมอาหารนะลูกกะละมังหรือตะกร้าคุณสมบัติของมันก็คือใช้อะไรลูกใช้ในการล้างผักผลไม้หรือเนื้อสัตว์นั่นเองเนาะ ส่วนกระชอนเนี่ยเอาไว้กรองน้ำกะทินะคะหรือใช้กรองอาหารที่มันมีกากนะลูกที่เราจะไม่เอากากของมันออกไม่เอากากของมันเราจะเอาแต่น้ำของมันอย่างเช่นเวลาเราจะทำขนมหวานใช่ไหมเราอยากให้ขนมหวานมันมีสีเขียวหรือมีกลิ่นหอมเราก็เอาใบเตยมาคั้นเพื่อที่จะเอาสีเขียวของน้ำใบเตยใช่ไหมมันก็อาจจะมี เส้นใยของใบเตยอยู่ดังนั้นเราต้องใช้กระชอนในการกรองเพื่อที่จะเอาน้ำนั่นเองนะคะต่อไปเป็นเขียงเขียงเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขียงมันมีหน้าที่อะไรก็คือมันใช้สำหรับรอง รองเพื่อที่จะเราใช้มีดเนี่ยซอยอาหารนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบอาหารพอเราเตรียมอุปกรณ์พอเราเตรียมของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะมาถึงขั้นตอนการประกอบอาหารอันดับแรกก็คือหม้อใช้เหมาะสำหรับ อาหารประเภทต้มหรือแกงนะคะไอ้พวกที่มันมีน้ำนะเพราะหม้อมันตั้งขึ้นถูกไหมคะ ต่อไปเป็นทัพพีทัพพีใช้คนหรือใช้ตักอาหารไอ้พวกนี้ก็จะเหมาะกับพวกที่มันมีน้ำพวกเป็นผัดพวกอะไรอย่างนี้ที่ต้องตักเนาะต่อไปเป็นกระทะกระทะเหมาะสำหรับประเภทผัก ผัดหรือทอดนะคะ ต่อไปเป็นตะหลิวตะหลิวใช้ผัดหรือพริกอาหารนะตะหลิวเนี่ยมันส่วนใหญ่เขาก็จะใช้คู่กันกับกระทะนั่นเองนะส่วนทัพพีเนี่ยเขาก็อาจจะใช้คู่กันกับหม้อเนาะลูกเนาะเวลาเราจะใช้งานเราต้องใช้ให้มันถูกวิธี ลังถึงหรืออันเนี้ยเอาไว้สำหรับนึ่งอาหารนะคะใช้นึ่งปลานึ่งไก่ นึ่งขนมอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะ ช้อนตวงต่อไปเป็นช้อนตวง อันเนี้ยเวลาสำหรับเราประกอบอาหารอยากให้รสชาติมันมีเหมือนเดิมรสชาติมันเหมือนเดิมแล้วก็อาจจะตวงให้มันเท่านี้อะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการตักอาหารก็จะมีช้อน ซึ่งช้อนส้อมเนี่ยก็จะใช้คู่กันนะคะ ต่อไปเป็นทัพพีใช้ในตักได้ทั้งอาหารนะอาหารที่มันมีน้ำแล้วก็อาหารแห้งนะคะ อย่างเช่นข้าวสวยแกงอะไรอย่างนี้ต่อไปเป็นช้อนสั้นนะลูก ช้อนสั้นก็ใช้ตักอาหารที่รับประทานส่วนมากเขาจะยึดให้มันเป็นช้อนกลางนะคะ ต่อไปเป็นตะหลิวก็ใช้ตักประเภทอาหารผัดหรือทอดออกจากกระทะนั่นเองนะเห็นไหมตะหลิวก็จะใช้คู่กับกระทะนะคะ ต่อไปเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ใส่อาหารหรือภาชนะที่ใช้ใส่อาหารจานก็จะใส่เป็นพวกข้าวประเภทยำประเภทผัดหรืออะไรที่มันไม่มีน้ำนะคะ ต่อไปเป็นถ้วย ถ้วยเนี่ยก็จะใส่เป็นพวกแกง พวกอาหารที่มันมีน้ำนะลูกนะ ถ้วยนี่คือเป็นถ้วยเล็กๆอาหารที่มันมีน้ำน้อย อย่างเช่นพวกน้ำพริก น้ำจิ้ม พริกน้ำปลา อะไรอย่างนี้ครูขอโทษนะคะ ต่อไปเป็นชาม ชามก็จะใส่เป็นประเภทแบบเป็นน้ำเป็นต้มยำทำแกงอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะส่วนโถ โถก็จะเป็นสำหรับข้าวสวยนะคะ นักเรียนมีวิธีจัดอาหารอย่างไรให้น่ารับประทาน เวลาเราทำกับข้าวเสร็จแล้วเราจะเอาขึ้นโต๊ะไปเสิร์ฟอย่างเงี้ย เราต้องจัดอาหารให้มันดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ โดยการจัดเนี่ย มันก็จะมีหลักการ มันก็จะมีหลักการก็คือ 1ก็คือเลือกภาชนะที่ใส่ให้เหมาะสมกับอาหารนะ แล้วก็เลือกว่าต้มเหมาะใส่สำหรับอะไร ใส่จานไหม ใส่ถ้วยเล็กไหม ก็ไม่ ต่อไปจัดอาหารให้พอเหมาะกับขนาดของภาชนะไม่ต้อง ไม่จัดอาหารจนพูนเกินไป ใส่อยู่ในปริมาณที่พอดีนะคะ ต่อไปเป็นหากมีเครื่องปรุงให้ใส่น้ำจิ้มควรแยกใส่ถ้วย อันเนี้ยก็ควรใส่ถ้วยเล็กๆ แยกใส่ถ้วยเล็กๆ เนาะ ต่อไปเป็นเพื่อเพิ่มสีสันก็อาจจะนำแตงกวาหรือสับมะเขือเทศมาวางด้วยก็ได้นะคะ เพื่อให้หน้าตามันดูน่ารับประทานนะคะ การเลือกใช้ภาชนะที่ใช้ในการจัดอาหาร ต้มเนี่ยก็ควรใส่อะไรคะลูก อย่างเช่นต้มตำลึงต้มเขาใส่อะไร ต้มควรใส่ชามใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ควรตักเยอะจนเกินไป ควรตักให้พอดี เวลาเราไปวางอาจจะได้ไม่ล้นนะไข่เจียวเป็นอาหารประเภทอะไรคะ อาหารประเภททอดนะ ควรจัดใส่จานแบนนะ ก้นไม่ลึกมากนะ น้ำจิ้มก็ควรจัดใส่ถ้วยเล็กๆนะคะ ส่วนผลไม้ควรล้างจานให้สะควรล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้น แล้วก็จัดใส่จานนะ เดี๋ยวครูมีวิดีโอให้ดูนะลูก อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการประกอบอาหารกัน ทีเนี้ยการประกอบอาหาร เขาจะยกตัวอย่างนะลูกครูยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งอันนะคะ มันก็จะมีอะไรคะ ส่วนผสมของมันใช่ไหมลูกเปิดไปหน้า 20 นะ ส่วนผสมของมันก็จะแบ่งย่อยออกไปเลยว่ามีอะไรบ้างในนี้เขาบอกมีกุ้ง มีผักชี มีน้ำซุปใช่ไหมน้ำมะนาวพริกเผา น้ำปลา แล้วก็เห็ดใช่ไหมคะ มีอะไรอีก ส่วนผสมยังไม่หมดนะคะ ก็จะมีพริก หอมแดง ตะไคร้ เขาก็จะบอกไปเลยใช่ไหมว่าพริกขี้หนูกี่เม็ด 3-5 เม็ดถูกไหม หอมแดง 5 หัว ตะไคร้ 2 ต้น ใบมะกรูด พอเราบอกส่วนผสมไปจนครบนะ เราก็มาถึงขั้นตอนการทำนะคะ อันดับแรกเขาก็จะใส่น้ำซุปลงไปหม้อ ตั้งไฟให้อ่อน ใส่ข่า ใส่ตะไคร้ ใส่อะไรลงไปให้หมด เขาบอกว่าเกร็ดความรู้ก็คือทำน้ำซุปไก่ให้ใส ให้ใส่โครงไก่ลงไปในน้ำเดือดตามรากผักชีกระเทียมพริกไทย เปิดไฟอ่อนๆนะ พอน้ำเดือดก็ใส่เห็ดฟางแล้วก็กุ้งลงไปปรุงรสด้วยพริกขี้หนู น้ำปลาแล้วก็พริกเผานะคะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดสุกแล้ว แล้วก็ปิดไฟ ปรุงรสด้วยมะนาว ตักใส่ชามโรยด้วยผักชี จบหน่วยการเรียนรู้ที่2นะ ทีนี้ เป็นแบบฝึกท้ายบทนะคะ เดี๋ยวครูจะเอารูปนี้ลงให้ในกลุ่มเนาะก็คือข้อ1อันนี้ให้เขียนลงสมุดตัวเอง สมุดมีอยู่กับตัวเองนะคะ ข้อ1เราต้องเตรียมอุปกรณ์และวัตถุดิบก่อนการประกอบอาหารเพื่ออะไร เขียนลงไป ตอบมาให้เรียบร้อย ข้อ2เพราะเหตุใดจึงต้องเลือกซื้อผักผลไม้ตามฤดูกาล เพราะอะไร เขียนลงไป 3 นักเรียนคิดว่าการเรียนรู้การประกอบอาหารมีประโยชน์อย่างไร ข้อ 4 ให้นักเรียนยกตัวอย่างการประกอบอาหารที่นักเรียนสนใจมาคนละ1อย่าง โดยการบันทึกลงสมุดก็คือ นักเรียนไปดูตัวอย่างเขาตรงหน้า 20 21 22อ่ะลูกที่เขาทำผัดไทย ผัดไทยกุ้งสดทำต้มยำกุ้งอะค่ะ ก็เขียนมาเหมือนเขาเลยมีส่วนผสมอะไร นักเรียนสนใจอะไรก็เขียนไปนะคะ โดยห้ามลอกตามหนังสือให้เลือกนอกเหนือจากนี้ โอเคไหมคะ ถ้านักเรียนไม่รู้นักเรียนไม่ทราบนักเรียนก็ถามผู้ปกครอง อาจจะเอาแกงเขียวหวาน ต้มข่าไก่ผัดผักอะไรก็ว่าไปนะ ให้เลือกมาคนละหนึ่งอย่างแล้วให้เขียนลงสมุดโอเคนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ